ดวงรายปี 2565 ราศีมังกรปี 2565 ของขวัญจากพระเจ้า ที่ชาวราศีมังกรจะได้รับจากสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาลดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีที่จะมอบความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรืองกับชาวราศีมังกรที่ยังอดทนยืนหยัดอยู่ได้จนถึงวันนี้ มกราคมช้าๆแต่หนักแน่นมั่นคงก็จะทำให้ได้ลาภผลดังที่หวังแต่หากการสื่อสารไม่ชัดเจน ก็อาจทำให้เข้าใจผิดกันได้และกลางเดือนไปแล้วพนักงานลูกจ้างก็อาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนงาน ปรับตำแหน่งเงินเดือนขึ้นในเรื่องความรักจนถึงเดือนกุมภาพันธ์การเดินทางท่องเที่ยว อาจทำให้สัมพันธ์รักโรแมนติกมากขึ้นคนโสดอาจพบรักเจอคนที่ทำให้คลั่งไคล้ที่อาจได้ร่วมสานรัก มีสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วกุมภาพันธ์ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทุ่มเทอย่างเต็มที่แต่ก็ควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นให้มากขึ้น ถึงจะทำให้สำเร็จได้ลาภผลตามที่คิดเพราะหากมั่นใจตัวเองมากเกินไปก็อาจเป็นอุปสรรคก่อศัตรูอีกด้วย ในเรื่องความรักรักที่ซ่อนเร้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ทำให้หลงไหลคลั่งไคล้แต่จนถึงเดือนมีนาคมก็ควรระวัง รักสนุกทุกสาหัสอาจเกิดอันตรายได้จากคู่ครองของคุณหรือจากคนของเขาเธอก็ได้ มีนาคมโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ตัวเองอย่างแพร่หลายทั้งจากการใช้สื่อออนไลน์หรือการเข้าสังคม สมาคมกับผู้อื่นให้มากขึ้นถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะพบทางที่จะเจริญก้าวหน้ามั่งคั่งร่ำรวย แต่ในเรื่องความรักแค่ไม่เอาแต่ใจตัวเองไม่ยึดถือตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล เอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากขึ้นแค่นี้ก็จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่น และจะเป็นเสน่ห์สำหรับคนโสดให้เพศตรงข้ามวิ่งเข้ามาหา เมษายนโอกาสหาเงินยังอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างต่อเนื่องแต่ควรระวังหากมั่นใจตนเองมากเกินไป หรือมองโลกในแง่ดีเกินไปก็อาจถูกยกยอปอปั้นถูกหลอกลวงหรือจากรักใคร่เสน่หา จนทำให้สูญเสียเงินจำนวนมากได้ในเรื่องงานโอนอ่อนผ่อนตามโดยเฉพาะกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า ถึงจะแก้ไขให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ในเรื่องความรักควรระวังหากสปอยบุตรธิดา ก็อาจทำให้มีปัญหากับคู่ครองได้พฤษภาคมกลางเดือนไปแล้วจะลงทุนเริ่มงานโครงการใหม่ๆหรือสมัครงานจะอยู่ในเกณฑ์ดี แต่หากจะต้องเจรจาต่อรองหรือเซ็นสัญญาลงนามใดๆก็อย่าประมาทเพราะอาจจะทำให้เสียรู้เสียเปรียบได้ และควรรอบคอบหากจะหาเงินด้วยการเสี่ยงเพราะอาจจะได้มากเสียหมด ในเรื่องความรักอยู่ในระยะที่ไม่ควรคาดหวังว่าคนที่รักใคร่เสน่หาหรือคนในครอบครัวว่าจะทำตามที่คิด เพราะจะทำให้ผิดหวังได้มิถุนายนหากจะหาเงินเสี่ยงโชคเก็งกำไรจะอยู่ในเกณฑ์ดีหรือจะทำธุรกรรมกับธนาคารกลางเดือนไปแล้วก็จะราบรื่นในเรื่องงานอาจต้องใช้ความพยายามตามติดให้มากขึ้นในการติดต่อสัมพันธ์ถึงจะมีโอกาสสิงหาคมไม่คาดหวังว่าคนรักคู่ครองจะเลิศเลอสมบูรณ์แบบยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้รักราบรื่นแต่ในเรื่องงานเงินจนถึงสิ้นปีหากจะต้องเสี่ยง ทุ่มเทกับงานใหม่โครงการใหม่ๆหรือจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรใดๆก็ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะมีเกณฑ์เสี่ยงที่จะสูญเสียสูงมากและควรหลีกเลี่ยงที่จะวิ่งเต้นใช้เส้นในทางที่ไม่สุจริต เพราะมีโอกาสจะถูกหลอกลวงสูงมากกันยายนอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้ลาภโดยเสน่หาจากคนรักคู่ครองได้ส่วนแบ่งผลกำไรจากหุ้นส่วน หรือได้ลาภผลจากการกิจการงานที่ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศท่องเที่ยวการศึกษา หรือจากการเขียนนิยายรักโรแมนติกแต่เรื่องความรักรักใคร่เสน่หาหากเริ่มต้นเกิดขึ้นในระยะนี้ ควรระวังหากเขาเธอคนนั้นมีอายุอ่อนกว่าก็มีเกณฑ์สูงว่าเงินเงินเงินเท่านั้นที่ต้องการ ตุลาคมโดดเด่นดังมีชื่อเสียงเงินทองมากองอยู่ตรงหน้าโดยเฉพาะงานด้านศิลปะบันเทิงเริงรมย์ แต่ก็ควรระวังอาจทำให้ถูกอิจฉาริษยาจากคนเก่าในวงการที่จะใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ ในเรื่องความรักยอมรับฟังความคิดเห็นของเขาเธอให้มากขึ้นก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้รักราบรื่นหวาน
ท่านจะไม่ปลื้ม
โรแมนติกมากขึ้นแต่หากคนโสดอยากพาคนรักไปพบครอบครัวก็ควรระวังท่านจะไม่ปลื้มพฤศจิกายนย้ำเตือนหากถูกชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุนทั้งจากสื่อออนไลน์หรือจากมิตรสหายก็อาจจะขาดทุนหมดตัวสูงมาก ในเรื่องงานจนถึงกลางเดือนธันวาคมงานส่วนตัวหรืองานที่ทำประจำหากถูกเสนอให้รับผิดชอบงานใหม่ ถึงมีข้อเสนอที่ดีแค่ไหนก็ควรคิดให้ดีๆเพราะอาจเจอหนักจนอยู่ไม่ได้ในเรื่องความรัก มิตรสหายอาจเป็นสื่อทำให้พบรักเจอคนที่ถูกใจแต่ระวัง จุดจุดเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อธันวาคมสนุกมีความสุขจากการเข้าสังคมสังสรรค์มิตรสหายรวมถึงสวีททอล์คคำหวานหวานยกยอปอปั้น ที่อาจได้รับโดยเฉพาะที่เป็นคนชาวต่างชาติก็ควรเผื่อใจกับความผิดหวังไว้ด้วยว่าโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี เพราะอาจต้องแลกด้วยสูญเสียเงินทองจำนวนมากได้เรื่องความรักที่คนโสดอาจพบรักเจอคนถูกใจ แต่ควรระวังหากขี้อายไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกก็อาจทำให้ผิดหวังได้เช่นกัน อัญมณีสีที่จะส่งเสริมดวงชะตานิลสีดำหรือสีเขียวแก่ อัญมณีสีที่จะเป็นอริมรณะพลอยสีม่วงสีม่วงดอกตะแบกทองพลอยสีส้มสีส้ม วันที่ดีที่สุดในสัปดาห์วันเสาร์เลขที่ต้องชะตา731ราศีแห่งมิตรที่ต้องชะตาราศีพฤษภราศีกันราศีมีนและราศีพิจิก